ขับเคลื่อนแผนพัฒนาการสหกรณ์ฉบับที่5พุทธศักราช2,566-2,570ของสหกรณ์นอกภาคการเกษตรประกอบด้วยสหกรณ์ออมทรัพย์สหกรณ์เครดิตยูเนียนสหกรณ์ร,ร้านค้าและสหกรณ์บริการไปสู่การปฏิบัติร่วมกันภายใต้วิสัยทัศน์สหกรณ์เข้มแข็งและเป็นองค์กรสมรรถนะสูงด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรมเพื่อเป็น,นกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เพื่อบรรลุปเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ชาติแบบพุ่งเป้าโดยใช้ห่วงโซ่คุณค่าของประเทศไทย Final Value Chain Thailand (FVCT) ของแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นที่16เศรษฐกิจฐานรากเ,าเป็นทิศทางในการพัฒนาการสหกรณ์ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานภาครัฐสถาบันการศึกษาและขบวนการสหกรณ์ตามบทบาทหน้าที่และงบประมาณของแต่ละภาคส่วน โดยยกระดับมูลค่าในห่วงโซ่การผลิตสินค้าและบริการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจในรูปแบบสหกรณ์อย่างยั่งยืนมุ่งเน้นการกระจายรายได้โอกาสและความมั่นคงในคุณภาพชีวิตของสมาชิกและชุมชนแบบพึ่งพาตนเองพร้อมช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามอุดมการณ์และหลักการสหกรณ์ซึ่งถือเป็นรถแมพของการขับเคลื่อนแผนไปสู่การปฏิบัติร่วมกันนำไปสู่การบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติที่4ี่ ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมที่มุ่งเป้าให้สหกรณ์มีศักยภาพในการดําเนินธุรกิจที่เน้นให้บริการสมาชิกและมีขีดความสามารถในการยกระดับเป็นสถาบันทางการเงินประเภทหนึ่งที่ให้บริการทางการเงินของภาคประชาชนเพื่อรักษาเสถียรภาพทางการเงินของระบบสหกรณ์โดยรวมและดําเนินการตามกฎหมายทางการเงิน ที่เอื้อต่อการบริหารความเสี่ยงและการดําเนินธุรกิจของสถาบัานการเงินรวมทั้งปฏิบัติตามเกณฑ์การกํากับดูแลสถาบัานการเงินได้เหมาะสมตามมาตรฐานสากลตลอดจนช่วยยกระดับความเป็นอยู่ของสมาชิกครอบครัวและชุมชนในระดับฐานรากให้มีความเข้มแข็งได้อย่างยั่งยืนความท้าทายความผันผวนและความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ทั้งทางเศรษฐกิจการเมืองสังคมและสิ่งแวดล้อมผลักดันให้สากลนอกภาคการเกษตรต้องปรับตัวให้เร็วก้าวให้ทันการเปลี่ยนแปลงและพร้อมเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจใหม่คือเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรมความคิดสร้างสรรค์และมีขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศในระยะยาวควบคู่กับการคำนึงถึงความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมและสังคมเป็นการสร้างโอกาสและลดปัญหาความเหลื่อมล้ำ การผสานความร่วมมือผสานประโยชน์และเพิ่มศักยภาพให้กับระบบสหกรณ์และสหกรณ์นอกภาคการเกษตรมีการพัฒนาอย่างเข้มแข็งและยั่งยืนเพื่อหนุนเสริมและผลักดันให้สหกรณ์ร่วมมือกันจัดทำแผนกลยุทธ์ของสหกรณ์ในระยะ5ปีนี้ตลอดจนการนำแนวคิดนโยบายทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจใหม่งานวิจัยต่างๆมาประยุกต์ใช้ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ทางการเงินการให้บริการสมาชิก ให้เขาสู่มาตรฐานตลาดการเงินและบริการที่มีเสถียรภาพโดยนำกลยุทธ์ไปสู่การปฏิบัติผ่านแผนงานโครงการที่ได้รับอนุมัติงบประมาณจากที่ประชุมใหญ่ของสหกรณ์เพื่อดำเนินการและร่วมกับหน่วยงานภาคีการพัฒนาไปสู่การบรรลุผลตามเป้าหมายและตัวชี้วัดของแผนพัฒนาการสหกรณ์ฉบับที่5ให้เป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง ไปสู่การเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่13ไทยสามารถก้าวข้ามความท้าทายที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากดังนั้นสหกรณ์จำเป็นต้องเร่งแก้ไขจุดอ่อนที่มีอยู่เดิมรวมทั้งเพิ่มศักยภาพในการรับมือกับความเสี่ยงสำคัญที่มาจากการเปลี่ยนแปลงของบริบทต่างๆทั้งจากภายในและนอกองค์กรทั้งทางเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นตลอดจนการเสริมสร้างความสามารถในการสร้างสารรค์ประโยชน์จากโอกาสของแผนทั้ง3าระดับได้อย่างเหมาะสมและทันท่วงทีโดยมีวัตถุประสงค์ร่วมกันคือ การจัดทำโครงการต่างๆภายใต้กลยุทธ์การพัฒนาสหากรณ์สามเป้าประสงค์ซึ่งเป็นพันธกิจหลักที่สหกรณ์นอกภาคการเกษตรควรดำเนินการให้สอดคล้องกับบริบทและศักยภาพของสหกรณ์แต่ละแห่งโดยจัดทำโครงการตัวชี้วัดและค่าเป้าหมายเป็นตัวอย่างในการกำหนดกลยุทธ์การพัฒนาสหากรณ์ดังนี้ 1. สารพลังส่วนร่วมกับทุกภาคส่วนที่เอื้อต่อการพัฒนาสหากรณ์ตามหลักการ อุดมการณและวิธีการของสหกรณ์โดยพัฒนาโอกาสทางธุรกิจพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการการสร้างความหลากหลายและการพัฒนาเข้าสู่ระบบการเงินที่มีเสถียรภาพเป็นต้นรวมถึงเพิ่มขีดความสามารถในการบริหารจัดการหนี้สินให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นและลดความเสี่ยงต่างๆพร้อมติดตามและบริหารความเสี่ยงด้านหนี้สินได้อย่างครบวงจรและต่อเนื่อง 2. ส,สร้างสมดุลปรับสู่ความเป็นดิจิทัล หรือระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อเร่งหนุนเสริมให้สหกรณ์มีความสามารถด้านนวัตกรรมในการบริหารจัดการสู่มาตรฐานและสภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ที่อำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมต่างๆได้คล่องตัวปลอดภัยและตรวจสอบได้อย่างเป็นระบบรวมถึงการให้บริการที่ตรงความต้องการของสมาชิกโดยมีต้นทุนเหมาะสมและพัฒนาบุคลากรให้มีความสามารถในการดำเนินงานอย่างมีระบบและมีประสิทธิภาพ ให้สอดกล้องกับนโยบายข้อบังคับระเบียบและจรรยาบรรณของสหกรณ์ตลอดจนการสร้างวัฒนธร,รรมองคอ์กรที่เป็นระบบให้กิจการมีธรรมมาพิบาล 3. เพิ่มศักยภาพในเชิงธุรกิจทั้งด้านการบริหารจัดการทางการเงินการจัดการบัญชีการจัดการลงทุน การจัดการความเสี่ยงและสภาพคล่องต่างๆรวมถึงการพัฒนาระบบฐานข้อมูลสมาชิกและสหกรณ์เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการให้บริการสมาชิกด้วยข้อมูลนวัตกรรม และเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการดำเนินกิจการและการบริหารธุรกิจเช่นการวางแผนธุรกิจการบริหารจัดการทางการเงินและบัญชีการบริหารจัดการผลิตภัณฑ์ทางการเงินเพื่อให้บริการสมาชิกการจัดการห่วงโซ่อุปทานของสหกรณ์การจัดการด้านบุคลากรตลอดจนการใช้บริการซอฟต์แวร์โปรแกรมคอมพิวเตอร์แพลตฟอร์มและเทคโนโลยีเฉพาะธุรกิจทั้งของภาครัฐและเอกชนต่างๆที่เกี่ยวข้องเป็นต้น4 กระบวนการมีส่วนร่วมในการดำเนินธุรกิจกับสหกรณ์เครือข่ายที่มีความเข้มแข็งหรือภาคส่วนอื่นที่มีส่วนส่งเสริมทักษะทางการเงินที่จำเป็นเพื่อรองรับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเทคโนโลยีขั้นสูงและการเข้าถึงข้อมูลด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมรวมถึงสนับสนุนให้สหกรณ์ใช้นวัตกรรมเข้ามาเสริมการใช้แรงงานในกระบวนการดำเนินธุรกิจเพื่อปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วหรือการใช้ประโยชน์จากการวิจัยมาต่อย,ยอดธุรกิจ ซึ่งการบรรณาการและสร้างความต่อเนื่องของนโยบายและกลไกดังกล่าวสหกรณ์ต้องดำเนินการตามการใช้กฎหมายให้เป็นไปอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพเพื่อสื่อสารและส่งเสริมให้สมาชิกเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินธุรกิจร่วมวางแผนร่วมจัดการร่วมติดตามตรวจสอบและร่วมใช้บริการของสหกรณ์อย่างสมัครใจและต่อเนื่อง 5. สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการจัดทําโครงการเพื่อยกระดับการพัฒนากิจกรรมต่างๆของสหกรณ์สู่ชุมชนกับเศรษฐกิจมูลค่าสูง (Biocircular ec Green Economy, BCG) หมายถึงเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวซึ่งเป็นเศรษฐกิจแนวใหม่ที่ภาครัฐและเอกชนต่างๆให้ความสําคัญและร่วมกันขับเคลื่อนโดยมีเป้าหมายความสําเร็จเพื่อต้องการปกป้องสิ่งแวดล้อม ลดปัญหาโลกร้อนและเน้นพัฒนาเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างทั่วถึงบนพื้นฐานของการพัฒนาที่ยั่งยืน 6. การเข้าถึงแหล่งเงินทุนของรัฐและเอกชนเพื่อสร้างโอกาสและความมั่นคงทางการเงินที่เหมาะสมกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินในรูปแบบใหม่ของสหกรณ์ด้วยกลไกและมาตรการที่มีประสิทธิภาพเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้จัดสรรเงินลงทุนจัดสรรเงินออม และจัดระเบียบการใช้ใจ่ายให้กับสมาชิกและครัวเรือน 7. การจัดสวัสดิการที่เอื้อต่อสมาชิกทุกช่วงวัยครอบคลุมการแบ่งกลุ่มสมาชิกมีการประเมินความต้องการสวัสดิการรายได้ของสมาชิกแต่ละช่วงวัยหรือกลุ่มสมาชิกการรับฟังความคิดเห็นและความพึงพอใจของสมาชิก รวมถึงการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อผลักดันแนวทางพัฒนาด้านความยั่งยืนตลอดจนการประยุกต์ใช้โมเดลระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนและการจัดกิจกรรมเพื่อชุมชนของสหกรณ์ในลักษณะ CSR ที่ส่งมอบคุณค่าแบ่งปันให้กับชุมชนการจัดทําโครงการตามแนวทางดังกล่าวจะเชื่อมไปสู่บริบทของการพัฒนาการสหกรณ์ให้เป็นกลไกการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากที่ยั่งยืนและสหกรณ์มีความเข้มแข็งทั้ง4มิติเป็นพื้นฐานสําคัญที่จะยกระดับและเพิ่มขีดความสามารถ ให้เป็นองค์กรที่มีสมรรถนะสูงโดยในปี2570เรามีเป้าหมายของการพัฒนาสหากรณ์นอกภาคการเกษตรกว่า3,100แห่งที่ต้องบรรลุผลสำเร็จร่วมกันคือสหกรณ์นอกภาคมากกว่า1,980แห่งมีความเข้มแข็งชั้น1และชั้น2โดยรักษาความเข้มแข็งชั้นหนึ่งไม่น้อยกว่า1,400แห่งสหกรณ์นอกภาคมากกว่า1,400แห่งมีสมรรถนะสูง สหกรณอกภาคมากกว่า1500แห่งนำเทคโนโลยีนวัตกรรมมาให้บริการสมาชิกได้อย่างมีประสิทธิภาพและทำให้สหกรณ์มีรายได้เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า750แห่งสหกรณอกภาคที่ดำเนินกิจการมากกว่า2,200แห่งมีสมาชิกไม่น้อยกว่าร้อยละมีความพึงพอใจต่อคุณภาพการให้บริการของสหกรณ์ที่สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับสมาชิกได้มากขึ้นติดตามข้อมูลและสาระสำคัญ ของการขับเคลื่อนแผนพัฒนาการสหกรณ์ฉบับที่5 mm hmm. เพิ่มเติมตามรถแมพได้ตามช่องทางที่ปรากฏ mm hmm. เพื่อประโยชน์ต่อการขับเคลื่อนแผน mm hmm. ไปสู่การปฏิบัติอย่างมีส่วนร่วม mm hmm. จากภาคีการพัฒนาที่เกี่ยวข้องกับการสหกรณ์ในประเทศไทย